โอ้ สายบัวแดง ยอดสายบัวแดงตัว สายบัวแดงกินได้ ยามเบ็ดกบ ยามแงบกบพี่น้อง หลังแรกคือเงียบเป็นซีรีส์เนาะ ลองเบิ่งกันนะ โอ้ ยังคือเก่าอยู่ หลังต่อไป มีลุ้นบ่น้อ โอ้ เงียบเป็นซีรี โอ้ มื้อนี้มีหมอกแฮง น้ำค้างหลายมื้อนี้ บรรยากาศ ลมวิวๆ พุ้น ตะเว็นกำลังขึ้น เบิ่งบรรยากาศ บ่หนาวคัก กำลังดี เย็นสบายครับ เบิ่งหลังต่อไปกันนะ หลังที่สาม มีลุ้นบ่ เอ้า เขียดอีโม่น้อย <laughs> เขียดอีโม่น้อยเขา โอ้ย เหี่ยปลาหมึกบ่ทำงานบ่มื้อนี้ เหี่ยปลาหมึกแห้งบ่ทำงานมื้อนี้พี่น้อง อุ้ย ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ เอา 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 มีลุ้น มีลุ้น <laughs> เอา เอา มึงกันนะ อ้าว มีลุ้นครับ นั่น หนึ่งแต้ม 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 เห็นบ่ กบน้อยพี่ไอ้ ฮะ กบน้อย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ว่าน้อยเรากำลังกินนี่ละพ่อกินนี่ละ <laughs> หนึ่งแต้มหมาน โอ้ผมมีมือ เอาหลังต่อไป สี่หลังแล้ว ทั้งหมด ไปซื้อเพิ่มมาอีกสามหลัง <laughs> รุ่นหลังต่อไป นี่อีกหลังหนึ่งรอลุ่นรอลุ่นเงียบสิเนาะโอ้เงียบเงียบเงียบตัวนี้ นิ่งนิ่งเหลือแต่เฮียอีกสองหลังนี่แงบง่าวกว่าเก่าเอามาอีกหนึ่งแต้ม <laughs> เอามีรุ่นละเห็นว่านั่นเห็นว่านั่นโอ้ยนั่นอีกหนึ่งแต้ม <laughs> หมานสองแต้มแล้วทางพี่ทางพี่สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามแงบคือเก่าครับเช้านี้ได้สองแต้มแล้วครับรอเบิ้งเหลือหลังสุดท้ายโอ้หลังนี้ปกไว้ยังดีเด้อ้าวมีลุ้นอีกแล้ว <laughs> มีลุ้นอีกแล้วอ้าวได้มาอีกหนึ่งแต้มครับกำลังกินกบหนุ่มกำลังกินครับพี่น้องพุ่นนะครับโดดเยงๆเลยใส่แสงตะเวนพุ่นเห็นไหมครับเนี่ยครับ <laughs> สามแต้มครับอ้าวสามแต้มครับวันนี้ครับครับตะเวนกำลังขึ้นครับโอ้ตะเวนกำลังขึ้นพุ่นวันนี้หมอกไหลบรรยากาศดี พอดีเมื่อคืนใส่แห้ว เอ้ย ใส่อันบ่วงหนูไว้ เจ็ดหลังสามแต้ม คุ้ม ขออนุญาตเก็บก่อน โอ้ เขาเจ้ากำลังเหลืองเนาะ อีกบ่ทันโดน อาทิตย์สองอาทิตย์พอเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปย่าง ถ้าพยายามบ่วง ยามบ่วงต่อ ใส่บ่วงไว้ประมาณ 30-40 หลัง บ่วงดักหนู ลองเบิ่งติดตามเบิ่งกันนะ <laughs> เห็นได จำได้บ่น้อ อยู่หม่องไหนเนี่ยเนาะ เสียไปใส่ในบุ 40 หลังก็ได้ โอ้ บ่มีฮอยเที่ยวเลยตัวนั้น คือจั่งฮอยเที่ยวหลายอยู่ แต่ว่าคือบ่ซูนบ่แตะบ่แอะเลย หลังแรก บ่วงดักหนู ใส่ที่ๆ กันนี่แหล้ว เงียบมิดซิลี หลังที่สองก็บ่ ผ่านไป หาพ้อบ่คือ เสียไปใส่แน่นอนบัดนี้เนาะ โอ้ เงียบมิดซิลี แถวนี้ก็บ่คือแล้วเนาะ หกหกดีเด้ ฮอยหนูแล่นจนว่าเด้ แต่ว่าหั่งมันคือบ่เข้าบ่ติงเลยนี่ หาแล้ว โอ้ บ่สูดบ่ติงเลยเนาะ หก เจ็ด โอ้ บ่ติงเลยเนาะพี่น้อง มันบ่ทันได้ลงบ่เหรอหนู มันเข้ามันหลาย มันบ่อึดแนวกิน มันบ่เที่ยว แต่เห็นฮอยเที่ยวหลายอยู่เด้ พุ้นนะ เก้า โอ้ย เงียบมิด ทั้งป่าพี่ก็บ่ ในป่าเขาเงียบมิดซิลี โอ้ มันฮอยมันกิน แล่นผ่านเขาเขาก็เดะ แต่ว่ามันได้กินคนเข้ามา มันก็บ่เข้ามาแล้วบ่ เห็นขวยว่าพุ้นนะ ว่าขวยมันหาขุดหากินนะ เห็นฮูอยู่พุ้นเด้ พุ้นนะ มันขี้อยู่ใหม่ๆ พุ้นเด้ ฮูบักงี้เด้ เป็นแนวใดฮะ ใส่ปากฮูเลยบ่หึ มึงฮอยมันหาเขากินเขากันไหม มึงพี่น้อง อุ้ยขวยมันแดงจึงครึงมึงห้อยมันขุดหากินมึงเนี่ยครับ พูดนะ มึงนะ ว่ามันขุดหากินบักแดงจึงครึงกว่าเนี่ยอันนี้ ใกล้ๆกันหนึ่งเป็นบ่วงนี่ มันหนังบ่เข่า โอ้ผู้ใดมีประสบการณ์คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้อง บ่โดนจักแต้มบ่ไม่ติ่งเลย ไปหายามบ่วงยามเบ็ดปลาไหลต่อพี่น้อง ฮะพี่น้องครับ จบคลิปไปซ้ำนี้ก็เนาะ เดี๋ยวไปสิได้ไปยามบ่วงยามเอ้ยยาม ตรงยามนี่ต่อครับ คลิปมันสิยาวโพด สำหรับคลิปนี้ นี่แหละครับมาเบิงพามาเบิงยามเบ็ด ยามตรงยาม แงบยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมครับช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา ครับผมกับบรรยากาศเช้าๆครับ เนี่ยครับ หมอกหลายมื้อนี้ เอาสำหรับผู้ใดกดติดตามกด Subscribe ช่องขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาก็ ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ ได้มีโอกาสมายามบงยามบ้านก็สื่อสารถ่ายทอดให้เบิ่ง สำหรับผู้ใดเจอวิกฤตอันใดก็ขอให้ผ่านเด้อครับพี่น้องครับ ขอให้ผ่านไปได้ครับผมไปผ่านไปด้วยดี มีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะครับสำหรับผู้รับชมรับ ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับช่องขุนดอน Channel กล่าวคำว่าสวัสดีครับ